การกระโดดจากอวกาศ ในเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นการทดลองการกระโดดจากความสูงถึง 127,852 ฟิต ในการกระโดดครั้งนี้เป็นภารกิจที่ยากและท้าทายมาก เพราะเขาต้องทำการคำนวณการตกและแรงลม ถ้ามีแรงลมที่มากเกินไป อาจจะทำให้คนที่กระโดดเกิดอันตรายได้ และเขาก็ได้ทำการกระโดดลงมา จากความสูงในระดับนั้น มันจึงมีออกซิเจนที่น้อยมากๆ นั่นคือเหตุผลที่เขาต้องทำการสวมชุดนักบินอวกาศ เพราะถ้าเขาไม่ได้สวมชุด เขาก็จะไม่สามารถที่จะหายใจได้ หลังจากที่เขาได้กระโดดลงมา ก็เกิดอาการหมุนเกิดขึ้น ต่อจากนั้นมันก็เริ่มหมุนช้าลงเรื่อยๆ แต่กลับกันกลายเป็นความเร็วที่เพิ่มมากขึ้น เพิ่มไปถึง 600 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ไม่นานเขาก็ผ่านจุดที่ยากที่สุดมาได้ และได้ทำการกางร่มและลงพื้นได้อย่างปลอดภัย คนที่โดดเดี่ยวที่สุดในอวกาศ เมื่อปี 1984 บรูซ แมคคาเลส ได้ปฏิบัติภารกิจ การทดสอบระบบเจ็ตแพ็คหรือกระเป๋าที่เคลื่อนที่ด้วยไอพ่นไนโตรเจน ที่พาเขาลอยออกไปนอกอวกาศ ออกไปไกลถึง 320 ฟุต หรือเกือบๆ 100 เมตร ทำให้เขากลายเป็นมนุษย์คนแรก ที่เคลื่อนที่ไปในอวกาศ โดยไม่มีสายใดๆยึดไว้กับยาน ซึ่งถ้าหากกระเป๋าเจ็ตแพ็คนี้เกิดความเสียหายหรือเกิดขัดข้องขึ้น บรูซ แมคคาเลส อาจล่องลอยไปในอวกาศไปตลอดกาล แต่โชคดีภารกิจครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี และเมื่อเขาถูกสัมภาษณ์ว่ารู้สึกอย่างไรในช่วงเวลานั้น เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ในตอนนั้นคือ ความอ้างว้างและความหนาวเหน็บที่มีแค่เขากับความว่างเปล่า สำหรับการเตรียมอาหารของนักบินอวกาศ อาหารของนักบินอวกาศโดยทั่วไปจะแบ่งออกเป็น2ประเภทที่แตกต่างกัน ในส่วนที่1คืออาหารที่คงตัว เหมือนกับอาหาร MRE ของทหารอเมริกา ซึ่งอาหารประเภทนี้ พวกมันจะสามารถรับประทานได้เลย ส่วนอาหารประเภทที่2คืออาหารแช่ฟรีซหรืออาหารแช่แข็ง ก่อนรับประทาน เขาจะต้องนำเอาอาหารเข้าเครื่องอุ่นอาหาร แต่เพียงเท่านี้อาหารสำหรับนักบินอวกาศก็พร้อมที่จะรับประทานแล้ว นักบินอวกาศเคยป่วยหรือไม่บนอวกาศ เมื่อนักบินขึ้นไปบนอวกาศเป็นครั้งแรก พวกเขาจะรู้สึกไม่สบาย เพราะร่างกายของเขาจะเกิดการสับสน และรู้สึกว่าเวียนหัว เพราะสิ่งต่างๆที่ลอยอยู่ในอากาศทำให้สิ่งที่เห็นจะไม่ตรงกับความรู้สึกของเขา มันเลยทำให้เขารู้สึกอยากจะอาเจียน และคำถามก็คือ ถ้าเขาอยากจะอ้วกขึ้นมา พวกเขาจะทำกันอย่างไร บนอวกาศนั้นจะมีกระเป๋าสำหรับอาเจียนโดยเฉพาะ เมื่อนักบินอวกาศรู้สึกเวียนหัวอยากอาเจียน ก็จะเอาถุงนี้ขึ้นมาใช้ โดยถุงนี้จะเป็นถุงชนิดพิเศษที่จะมีผ้าซับด้านใน เพราะถุงนี้จะอยู่กับพวกเขาไปอีกนาน จนกว่าที่นักบินอวกาศจะเดินทางกลับโลก การตัดเล็บบนอวกาศ อย่างแรกที่จำเป็นต้องมีเลยคือกรรไกรตัดเล็บ ซึ่งกรรไกรที่ใช้สำหรับนักบินอวกาศ ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกับกรรไกรบนโลกเลย และเมื่อเขาตัด เศษเล็บมันจะกระจายไปทั่วทุกที่ และไม่สามารถที่จะเก็บกวาดมันได้ พวกมันยังอันตรายมากอีกด้วย เพราะมันอาจจะเข้าตา หรือเราเองอาจจะหายใจเอามันเข้าไป ด้วยเหตุผลนี้เขาเลยมาที่ท่ออากาศที่มีแรงดูดดูดเอาเศษเล็บเข้าไป เพียงแค่เราตัดเล็บบนเครื่องนี้ เศษเล็บทั้งหมดก็จะถูกดูดเข้าไปในเครื่อง หน้าที่ของเราก็เพียงแค่ตัดเล็บ และเครื่องมันก็จะทำหน้าที่ของมัน เศษเล็บทุกชิ้นจะถูกดูดเข้าไปในเครื่อง เพียงเท่านี้มันก็จะไม่ฟุ้งกระจายไปที่อื่นแล้ว ถ้าเรายิงปืนในอวกาศมันจะเป็นอย่างไร ในอวกาศนั้นที่ทุกคนรู้กันคือ มันเป็นพื้นที่สุญญากาศ และสิ่งแรกที่เกิดขึ้นเมื่อเรายิงปืนออกไป นั่นก็คือเราจะไม่ได้ยินเสียงของปืน หลังจากนั้นกระสุนจะเคลื่อนที่ไปทิศตรงข้าม และมันจะเคลื่อนที่ไปในอวกาศเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด หากว่าเรายิงปืนในระบบสุริยะจักรวาล กระสุนที่เรายิงออกไป จะถูกดูดเข้าไปหาดวงอาทิตย์ เพราะแรงดึงดูดของมัน ถ้าเราเอาผ้าที่เปียกมาบิดบนอวกาศจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่จะต้องใช้ก็จะมีผ้าหนึ่งผืน ที่จะเก็บเป็นก้อนเล็กๆ เพื่อประหยัดพื้นที่ แล้วเราก็เอาผ้าออกมา พอขยายผ้าออก มันก็จะเป็นผ้าผืนหนึ่งที่เราใช้กันทั่วไป ต่อมาก็นำน้ำที่อยู่ในถุงมาบีบใส่ผ้าที่เราเตรียมไว้ให้ชุ่ม แล้วก็ทำการบิด จะเห็นว่าน้ำจะเกาะตัวกันเป็นก้อน ไม่เคลื่อนที่ไปที่อื่น เหตุผลก็เพราะในอวกาศนั้นไม่มีแรงโน้มถ่วง น้ำจึงมีความหนาแน่นและเกาะตัวกันเป็นก้อน ไอติมนักบินอวกาศที่นักบินอวกาศไม่ได้กิน มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน ไอติมนักบินอวกาศ มันก็คือไอติมทั่วไปที่เรากินกัน เพียงแต่ผ่านกระบวนการพิเศษที่เราเรียกมันว่า freeze dry เป็นการที่เรานำเอาไอติมที่เย็นอยู่แล้ว ไปทำให้มันเย็นขึ้นไปอีก แล้วต่อด้วยการเพิ่มความดันทำให้น้ำด้านในระเหยไปหมด และกลายเป็นไอติมกรอบๆแทน แต่ถึงมันจะชื่อไอติมนักบินอวกาศ แต่นักบินอวกาศก็ไม่เคยกินมันมาก่อน เพราะด้วยความที่มันกรอบ เวลานักบินอวกาศกินบนสถานีอวกาศ อาจจะทำให้เศษของมันลอยไปรบกวนการทำงานของยานอวกาศได้ บริเวณบนโลกที่พระอาทิตย์ไม่ตกดิน หรือไม่มีกลางคืนนั่นเอง สามารถพบได้ในประเทศที่ติดอยู่กับทางอาร์กติกตอนเหนือ แต่ปรากฏการณ์นี้มันจะไม่ได้อยู่ตลอดไป เพราะมันจะเกิดแค่เฉพาะในฤดูร้อน ส่วนในฤดูหนาวนั้นก็จะตรงข้ามกันเลย เพราะว่าบริเวณนี้จะไม่มีกลางวัน มีแต่กลางคืน ใช้ชีวิตโดยไม่มีแสงอาทิตย์ ประเทศที่อยู่ในบริเวณนี้ก็จะมีเช่น ไอซ์แลนด์ ฟินแลนด์ และสวีเดน โลกใบนี้ราคากี่บาท มาดูกันว่าถ้าเราคิดจะซื้อโลกหนึ่งใบ เราจะใช้เงินเท่าไหร่ จากที่ได้ไปหาข้อมูลมา มีชาวอเมริกันคนหนึ่งที่เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียซานตาครูซ ได้ทำการคิดค้นสูตรต่างๆ เช่น ขนาด มวล อายุ ยังรวมไปถึงทรัพยากรต่างๆทางธรรมชาติของดาวเคราะห์ ก็ได้คำตอบมาว่า โลกของเรามีราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 ล้านล้าน US ดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราว 175,555 ล้านล้านบาท และโลกของเรายังเป็นดาวเคราะห์ที่มีราคาแพงมากที่สุดในระบบสุริยะ และถ้าทุกคนมีโอกาสได้ครอบครองโลกใบนี้ ทุกคนจะทำอะไรเป็นอันดับแรก ตัดผมบนอวกาศ นี่คือวิธีการตัดผมบนสถานีอวกาศนานาชาติ เดวิด นักบินอวกาศแคนาดา กำลังตัดผมให้กับนิกที่เป็นนักบินอวกาศของนาซา โดยปัตตาเลี่ยนตัดผมที่เขาใช้ จะต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สุญญากาศ ที่จะคอยดูดเส้นผม เพื่อป้องกันไม่ให้ลอยออกไป รบกวนอุปกรณ์ต่างๆภายในสถานีอวกาศ อินเดียนำยานลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ โดยอินเดียได้ใช้ยานอวกาศที่มีชื่อว่าชันดิยัน 3 ซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่ 4 ที่เอายานลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จ ซึ่งอินเดียเพิ่งทำได้หลังจากที่รัสเซียเพิ่งทำยานตกบนดวงจันทร์เมื่อไม่กี่วันก่อนที่อินเดียจะนำยานลงจอดได้สำเร็จ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการลงจอดครั้งนี้ของอินเดียคือ จุดที่ลงจอด อินเดียเลือกจุดลงจอดที่ขั้วโลกใต้ของดวงจันทร์ ซึ่งเป็นที่ที่ไม่เคยมีใครลงจอดมาก่อน และอินเดียเลือกลงจอดที่นี่ก็เพราะว่า ยานสำรวจเคยพบน้ำในบริเวณนี้ ซึ่งน้ำพวกนี้อาจจะนำมาเป็นประโยชน์ในการสำรวจในอนาคตได้ ถ้าดวงอาทิตย์หมดอายุขัย มันจะกลายไปเป็นอะไร แน่นอนว่าดวงอาทิตย์มันก็มีอายุของมัน เพราะว่าวันใดวันหนึ่งดวงอาทิตย์ก็ต้องหมดอายุขัยของมันไป โดยปกติแล้วดวงอาทิตย์มันจะสร้างพลังงานออกมาได้จากแก๊สไฮโดรเจน ซึ่งวันหนึ่งไฮโดรเจนที่มันใช้มันก็ต้องหมดไป แต่มันต้องใช้เวลานานอีกกว่า 1,000 ล้านปี กว่าที่มันจะหมด กลับมาที่คำถามของเราว่าถ้าดวงอาทิตย์มันหมดอายุขัยไป มันจะกลายไปเป็นอะไร คำตอบก็คือ ดวงอาทิตย์จะกลายไปเป็นดาวแคระขาว โดยมันจะเป็นดาวที่มีอุณหภูมิสูงมากๆ และมันจะค่อยๆเย็นตัวลง จนสุดท้ายมันจะดับไปในที่สุด ดวงจันทร์กำลังเคลื่อนที่ออกห่างจากโลก ดวงจันทร์ที่เป็นบริวารดวงเดียวของโลกกำลังเคลื่อนตัวห่างออกไปด้วยความเร็วราว 3.8 เซนติเมตรต่อปี นักดาราศาสตร์ได้มีการวัดระยะห่างระหว่างโลกกับดวงจันทร์ จนพวกเขาได้รู้ว่าเมื่อในอดีตดวงจันทร์เคยอยู่ใกล้โลกมากกว่านี้ถึง 10 เท่า แต่จากแรงโน้มถ่วงที่พวกมันได้กระทำต่อกัน ได้ทำให้ดวงจันทร์ค่อยๆเคลื่อนตัวออกห่างไปจากโลก และในอีก 600 ล้านปีต่อจากนี้ ดวงจันทร์จะอยู่ไกลโลกออกไป ออกไปไกลจนเราไม่สามารถที่จะมองเห็นการเกิดสุริยุปราคาแบบเต็มดวงได้ เส้นแบ่งอวกาศอยู่ตรงไหน ทางกีฬาสมาพันธ์อวกาศนานาชาติ ได้กำหนดให้เส้นคาร์มาน ซึ่งอยู่ที่ระยะความสูง 100 กิโลเมตร เหนือระดับน้ำทะเล เป็นเส้นแบ่งระหว่างชั้นบรรยากาศโลกและอวกาศ เส้นคาร์มานได้ถูกตั้งชื่อตามนักวิทยาศาสตร์ซีโอดฟอสคาร์มาน โดยคาร์มานเป็นคนแรกที่ได้คำนวณชั้นบรรยากาศว่าต้องอยู่สูงขึ้นไปเท่าไหร่ อวกาศจึงมีความเบาบางมาก จนเครื่องที่ใช้แรงยกทางอากาศ กลศาสตร์ของปีกไม่สามารถบินได้ ซึ่งก็คืออยู่ที่ตำแหน่งความสูง 83.6 กิโลเมตรจากพื้นโลก และนี่ก็เป็นความสูงที่เส้นคาร์มานได้แบ่งระหว่างโลกกับอวกาศไว้